ตอนนี้ผมมาแวะที่ปราสาทพนมรุ้ง วันแรกที่มาถึงผู้พันโอพามาแล้วนะ แต่เนื่องจากว่าเป็นทางผ่านแล้วอยากเก็บ เป็นคลิปวิดีโอไว้ในโซเชียลนิดนึง เลยว่าไหนๆจะไปบ้านกรวดแล้วเป็นทางผ่านเดี๋ยวมาทำคลิปหน่อยก็จากที่เคยเห็น ในโซเชียลที่เขาแจ้งกันว่ามันจะมีอยู่ วันเดือนปีที่เหมาะสมอ่ะเขาจะมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นโดย ดูจากที่ประตูตรงนี้ครับจะมองตั้งแต่ประตูแรก ทะลุไปเลยจะเห็นดวงพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อวานก็ ทางผู้พันโอก็แจ้งไว้งั้นเหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงช่องประตูที่ถึงกันหมดครับ ผมขอเดินไปรอบๆด้านข้างตัวอาคารนะครับเนื่องจากว่าวันที่มาวันแรกเนี่ยเดินดูภายในหมดแล้ว
ผ่านวัน ผ่านเดือนเลือนมาเป็นปี ทั้งดีไม่ดีไม่เคยหอยหา ไม่เคยนึกถึงแนววันข้างหน้า ได้เรียนรู้คุณค่าในปัจจุบัน ดำเนินชีวิตให้ถึงที่สุดในร่างมนุษย์ที่แสนขบขันจะดีจะร้ายก็ช่างหัวมันจะไม่ยึดมั่นก็โชคชะตา
ตรงนี้เป็นทางที่เดินขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้ลงไปนะเนื่องจากมีความรู้สึกว่าเริ่มชันแล้วถ้าลงไปเดินขึ้นมาน่าจะ
อนาคตเป็นความกังวล
เหนื่อยเอาเรื่องตรงนี้
ความทุกข์ก็หล่นไปกับอดีต
กำลังเดินจากทางบันไดทางขึ้นครับ
ชีวิตคันธาในต้องเร่งรีบขอยังสักนิดกับปัจจุบัน
แล้วก็ เดินไปหา ทางตัวอาคารปราสาทนะครับ
อนาคตเป็นความกังวลความทุกข์ก็หนุนไปกับอดีตชีวิตคันธาในต้องเร่งรีบขอยังสักนิดกับปัจจุบัน โอ้ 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 โอ้
เมื่อกี้นี้ เดินจากตรงทางเข้านะ มาถึงแค่นี้ก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยแม่ วันนี้เป็นวันอังคารเนาะ เลยทำให้ประชาชนมาเที่ยวที่นี่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว เดี๋ยวผมออกจากทางอีกฝั่งของประตูครับ จะออกไปอีกด้านหนึ่ง
โอ้
แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้เดินในร่ม เพื่อที่ว่าจะให้ภาพ มันได้ เลยเหงื่อตกเลย เดี๋ยวไปหาที่นั่งพักสักหน่อย เดี๋ยวไปอีกปราสาทนึงครับเขาเรียกปราสาทเมืองต่ำหรือไงเนี่ยถ้าที่ดูใน จี พี เอส นะ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับลักษณะของปราสาทก็ จะเป็น หินแกะสลัก ก็คล้ายๆพนมรุ้งครับแต่ที่นั่นยิ่งใหญ่กว่าเยอะเลยคงไม่ได้เข้าไปละเดี๋ยวจอดรถไว้ที่นี่ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมาจะเยี่ยมชมเนี่ยเมื่อกี้ผมวนดูแล้วจะมีจุดจอดรถอยู่ทางนู้นเลย ตรง อ่างน้ำนะตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็ด้านขวามือ จะเป็นจุดจอดรถมีร้านขายของส่วน ทางด้านซ้ายมือเนี่ย นะครับ ทีนี้ผมชี้นะเนี่ยมุมเนี่ยซ้ายมือครับ ก็จะมีประตูทางเข้า ค่าบัตรก็ยี่สิบบาทครับ ข้างในก็ร่มรื่นดีเดี๋ยวผม กลับหลังกล้องแล้วก็ให้ดูบรรยากาศภายใน
ชีวิตให้ถึงที่สุดในร่างมนุษย์ที่แสนขบขันจะดีจะร้ายก็ช่างหัวมันจะไม่
สำหรับการเดินทางเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของวันนี้น่าจะมีแค่นี้แหละครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงแล้วรู้สึกหิวข้าวเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนดีกว่าแล้วก็ ไปทางนี้ผมจะไปที่บ้านกวดนัดคุณโสไว้อยู่บ่ายสองถึงบ่ายสามน่าจะไปถึงประมาณนั้นครับ เลยทำให้ไม่ได้เข้าไปข้างใน
อนาคตเป็นความกังวลความทุกข์ก็หนุนไปกับอดีตชีวิตของท่านี้ต้องเร่งรีบขอยังสักทีกับปัจจุบัน
เดินทางกันต่อครับ
อนาคตเป็นความกังวลความทุกข์ก็หนุนไปกับอดีตชีวิตของท่า
มาถึงเป้าหมายบ้านกวดแล้วครับเนี่ยคุณโสพลเคยทำงานด้วยกัน
สวัสดีครับ
ครับมีกิจการอยู่แถวนี้อ๋อ
อันนี้มอบพระ มอบพระ
มีพระให้อีก
ครับ
มาที่นี่เมื่อวานไปบ้านผู้พันได้พระมานี่ได้พระอีกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลวงปู่ผาด ครับครับครับ
โอเคครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ต้องเร่งรีบขอยังสักนิดกับปัจจุบัน โอ้ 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 โอ้